ข่าวดีอีกแล้วค่ะทุกคน ถ้าเห็นหน้าเจ้าแม่ไอทีเนี่ยต้องได้รับข่าวดีตลอดตลอดใช่ไหม วันนี้เป็นข่าวดีอีกอย่างหนึ่งคือ YouTube Short กำลังจะมีช้อปปิ้งนะคะ ก็คือตะกร้าช้อปปิ้งนั่นเอง ใครที่ลงคลิปใน YouTube Short นะคะ จะมีให้กดตะกร้าช้อปปิ้งแบบนี้เลย โอ้โห มันคือสุดยอดของการขายของออนไลน์แบบเต็มรูปแบบจริงๆ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ อย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ เราจะรู้ว่ามีการจะเปิดรับรายได้จาก YouTube ได้แล้ว แต่จาก YouTube Short จะเป็นยังไงนั้น ก็ยังไม่ได้เคลียร์ใช่ไหมอันนี้มีใหม่มาอีกหนึ่งเรื่องก็คือลงคลิปใน YouTube Short แล้วก็สามารถมีตะกร้าที่ให้คนกดจิ้มไปซื้อสินค้าได้เลย ซึ่งตอนนี้ในอเมริกาเขาทำได้แล้วนะคะ แสดงว่าของเมืองไทยเนี่ยอีกไม่นานแล้ว เพราะฉะนั้นให้เรารีบลงคลิป YouTube Short เอาไว้เลยนะคะ ว่าอยากจะทำแบบไหน เอาจริง ๆ แล้วนะคะ ในฝั่งของเจ้าแม่ไอทีเนี่ยทำการตลาดบน YouTube มาโดยตลอดค่ะ ด้วย0 บาทด้วย เพราะคน search หาเราจาก Google แล้วก็ถูกลิงก์ไปดูคลิปวิดีโอของเราจาก YouTube คนก็กดทักไลน์แอดมาสั่งซื้อสินค้ากับเจ้าแม่ไอทีเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะง่ายมากขึ้นก็คือดูคลิปเสร็จกดที่ตะกร้าได้เลยเห็นไหมโอ้โห ต้องขอบคุณแพลตฟอร์มดีๆ อย่าง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ในรายละเอียดเพิ่มเติมมาเมื่อไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวจะมาแจ้งเพิ่มละกันนะคะ ใครชอบข้อมูลการรับรายได้แบบนี้การทำออนไลน์แบบนี้ อย่าลืมพิมพ์มาบอกเจ้าแม่ไอทีบ้างว่าชอบอย่างไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆ ให้รู้กันทั่วๆหน้านะคะ